สวัสดีสวีดัสยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้ว หัวตะว่าง เดี๋ยวมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับ สาดที่พี่น้องเพิ่นมาจองไว้หน้าเวทีพี่น้อง ปุ้ย คักขนาดเลย เวทียังไม่เสร็จแต่ว่าสาดเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ กำลังติดไฟ ติดจอ LED นะครับ ตู้ลำโพงนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ยาวไปยาวไป นี่ครับ หน้าเวทีเฮามื้อนี้นะครับ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิพี่น้องนะครับ มื้อแลง วันที่ 15 เมษายน 2568 นะครับ เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ มาส่งท้ายสงกรานต์นำกันนะครับ อยู่ชัยภูมิครับ นะครับ อำเภอเมือง บ้านเขาเว้านะครับ บ้านเขาเว้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา มาหยังน้อยบาดนี้เนาะ พ่อใหญ่ไก่ พ่อใหญ่ไก่ได้หยังมาอีกบาดนี้ สอยดาว <laughs> ปุ้ย มาบวชอะ เบิดเท่าไหร่ละพ่อนั่น 200 โอ้ ได้ทำบุญ ได้ทำบุญ ดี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 
กล้องเยี่ยมบ่ได้เด้อกล้อง
โอ้ กล้องเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาไว้จับคนตีกัน ครับ สุดยอดเลยครับ ป๋าไก่เราไปทำบุญมาเบิด 200 เอา บุญหลายสายยาวพ่อเอ้ย ป๋าไก่นะครับ ทีมไฟนะครับ พุ่น เราไฟลงแล้วเรียบร้อย เราไปหาสอยดาวเล่นนะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเด้อมานี่นะครับ เอา ซุ่มสอยดาวเพิ่นอยู่ทางพุ้นล่ะพี่น้องพุ้น ซุ่มสอยดาวนะครับ อยู่ทางพุ้นละนะครับ เนี่ย รางวัลใหญ่รางวัลอันนี้หลายตัวนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็มานะครับ มาเฮ็ดบุญนำกันนะครับ วันนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานอาจารย์อั๋นอภิรักษ์ชาแนลพี่น้องนะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดคือเก่าคือเดิมนะครับ ทั้งเพจของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งกันได้นะครับ กล้องใหญ่บักหลายโตเลยมื้อนี้ เอา ยาวๆ มื้อนี้แล้วก็อีกหลายมื้อ สวัสดีครับอาจารย์ อีกหลายมื้อเพื่อสิได้พ้อกัน วันที่ 19 พุ้นละ สิได้พ้อกันอยู่โคราชนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดมาเบิ่งนำกันหลายๆเด้อ มื้อแลงเด้อ กำลังใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มื้ออื่นบ่มีงานเด้ มื้ออื่นนี่ เข้าสำนักงานเด้ มื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นเข้าสำนักงานนอนเว็นเด้ มื้ออื่นนี่ แม่นครับ เอา มื้อนี้พี่น้องครับ ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ยังทันอยู่เด้อนะครับ สงกรานต์วันสุดท้ายนะครับ นี่ อ้าว รถคันนี้เสร็จแล้ว ออกแล้วอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้เวทีเราก็ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แน่ ป้าหน่อยมาสอยดาวแล้ว เอาสอยสอย ไหสวรรค์ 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 จกไห
จกหมดกูไหเลย
จกไห หลอดละ 10 บาท
อ๋อ บาทละ 10 บาท
หลอดละ 10 บาท จกสู่ไหเลย
จกสู่ไหเลย
เอา ไหพอดี ให้ได้พัดลมเด้อป้าหน่อย
สาธุ มาเอาพัดลมเนาะ
พัดลม พัดลม
ผู้บริจาคคือนางสาว
ตู้เย็นเลยบ่ มันบ่มีรถใส่ติ
บริจาคเป็นจำนวน
เอาใส่หกล้อเอาเนาะ เออ เอา มันหมาน มันหมาน ไหเงินไหคำ 10 หลอด โอเค เอาลุ้นเลยครับป้าหน่อยลุ้นเลย เฮ็ดบุญนำกันพี่น้องเฮา วันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้ววันนี้ เอาอ่านเบิ่งดูหั่น ป้าหน่อยเบิ่งดู เออ เปิดอ่านดู พัดลม พัดลม ตู้เย็น
ยังน้อย ยังน้อย
เอาอยู่ทางไหนล่ะ
ยังน้อย ยังน้อย
กอไก่
ไก่เนี่ย
ขนมพะนะบ่า คือบ่ว่าขอไข่กันว่าขนม กอไก่อีกแล้ว มีแต่กอไก่บัดเนี่ย กอไก่ อันนี้เด้
ขอไข่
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 โอ้ย กอไก่กับขอไข่ กอไก่อีกแล้ว โอ้ย มีแต่กอไก่เลย
โอ้ย เรียนหนังสือมีแต่กอไก่เลย
ตายแล้ว ตอนเรียนหนังสือเขาสงสัยบ่เข้า เอากอไก่อีกแล้ว มีแต่กอไก่กับขอไข่ พัดลมนี่ยัง พัดลมนี่งองูติ อ๋อ กอไก่ อ๋อ พัดลมจะมีหมายเลขอยู่เนาะพ่อเนาะ ตามหมายเลข กอไก่อีกแล้ว โอ้ย บ่ได้หยังซ้ำเนาะ พัดลมบ่ได้ซ้ำ ได้แต่ขนม
เนี่ยกอได้แต่
อันนี้ก็กอไก่อีก
โอ้ย เจ้าไปเรียกว่าแต่
เอากอไก่เอาไปก่อนดอก โอ้ย มีแต่กอไก่ไปก่อนพี่น้อง บ่ได้ดอกพัดลม ไปแล้วมีแต่กอไก่ หารอเบิ่งบริเวณหน้างานก่อนพี่น้อง ทางพี้ซุ้มสอยดาวเฮานะครับ ทั้งหมดก็สิเป็นร้านค้าร้านขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปาเป้า ยิงเป้านะครับ อ้าว ได้ขนมปันนั่น ปลาไก่เอื้อนนี่ก็ดี เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญนะครับพี่น้อง มื้อแลงนะพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งกลุ่มปิดนำกันนะครับ เพจหมอลำเพชรลำเพลินของเราเหมือนเดิมนะครับ มื้อแลงนะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาล้วงไหสวรรค์นำกัน ผู้ใดโชคดีก็เอารางวัลใหญ่ๆไปเป็น เช่น พัดลม ตู้เย็น ยังบ่ได้ออก
เอารถออกแล้ว
ได้แท้ๆ
รถออกแล้ว แต่ว่าสาดยังเต็มอยู่ครับพี่น้อง สาดก็จะเอามาจองไว้แต่เว็นแล้วนี่
ขอไข่ขอไก่ไปซะละ ถ้าบ่ได้ก็ถือว่าทำบุญร่วมกับทางวัดเจริญผลของเฮาก็
เดี๋ยวคันนี้ก็ออกอีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะ
ครับพี่น้อง เพิ่นว่าทองลงแล้วท่านครับ ทองก็ลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดโชคดีเอาทองไปเลย ครับ มื้อนี้คืนสุดท้าย ทองก็ลงแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง
รางวัลใหญ่ก็ลงแล้วครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งเสี่ยออกยืน
ผู้ใดโชคดีเอาไปเลยมื้อนี้
ยืนเบิ่งคักเบิ่งแน่ แต่มาเบิ่ง แอบถ่ายข้างหลังนี่ เพิ่นยืนเฮ็ดหยังพี่น้อง
พิธีกรเสียงทองเฮาไปใส่ล่ะ ฮะ
กูจะ
พิธีกรเสียงทอง
เอาเงินให้ลุงตู่ไปล่ะ
เอาให้แล้ว
โอเค
อ๋อ ว่ากินมาแล้วบ่แม่นติ
เงินจาก
ครับ โอ้ พี่น้อง
จากแม่ฮักดีเค
บ่ธรรมดาเด้อ
แม่ฮักดีเค
โอ้ เสียงทองกันหลาย
โอเค
ครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ครับ สาธุ
บุญอีแม่ อนุญาต วันเกิด จับไมค์จาก 10 นาทีเด้อ
วันเกิดอีแม่พร้อมนะครับ แม่ฮักดีเค สาธุบุญเด้ออีแม่เด้อนะครับ อีแม่ซื้อขนม
โอ้ย มื้อนี้
นำจารย์ลอยเฮ็ดโรงทานนะครับ ขนมหม้อแกง เฮ็ดโรงทานก็ให้ทีมงานเพชรลำเพลินนี่ล่ะนะครับ พอได้กินได้อยากกันมื้อนี้นะครับ สาธุบุญนำอีแม่นะครับ อายุมั่นขวัญยืนเด้ออีแม่เด้อ
อีกทั้งได้สัมผัส
ครับ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงครับอีแม่ครับ
ครับ มาแล้วพี่น้องเด้อ ของทุกอย่างยังเต็มอยู่ บ่ว่าผ้าถุง บ่ว่าสาด ผ้าขนหนู ผ้าห่ม ตู้เย็น พัดลมมีครบ กระทะย่างต้มมี
ครับ ต่อไป
รางวัลใหญ่
มีผู้มาบริจาคเงินอีก
ไม่ไลฟ์สดแล้วเหรอ สองสาวเนี่ย
คือพ่อมงคลครับ พ่อมงคล ยอด
ไม่ไลฟ์สดแล้วเหรอ
ยอดวงครับ
โอเค
มาบริจาคเงิน
เห็นไหม พ่อหลอยบอก
100 บาทครับ
พ่อหลอยบอกมันหมาน
ขออนุโมทนาสาธุการ
เอา เดี๋ยวหมดแล้วลูก อีกสองชุด
ยอดวงนะครับเด้อ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ
ครับ ครับ
อ้าว โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำมาไว้ส่ำนี้
เชิญครับ เรียกเข้ามา เรียกเข้ามา
มาเด้อ มาเด้อ มาแลกมาจวดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
บัตรละ 10 บาท
บัตร
ครับ 10 บาท
บัตรละ 10 บาท ว่าซั่น สอยดาว
ทุกรางวัล
<laughs>
ครับ มีแป้งเปาโลขวดน้อย ท้าบันไดเย็นมันหัน
บัตรละ 10 บาทนะครับ อ้าว รถออกไปแล้วครับ คันนี้ไปแล้ว โอเค ตอนนี้หน้าเวทีเริ่มจะโล่งแล้วนะครับ เหลือแต่รถตู้ลำโพงเฮา โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้เลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง สวัสดีชัยภูมิ